อ๋อ เดี๋ยวสวัสดีครับทุกคนพบกับผมเนโกชิอีกแล้วนะตอนนี้เรามาอยู่กับน้องเห็ดของเราในร่างที่ตัวใหญ่มากเลยนะก็ Little Nightmares ภาคที่2ครับ ไป ถ้าเป็น part สุดท้ายแล้วแหละ ไม่สุดท้ายก็ต้องเป็น part สุดท้ายให้ได้ตามมา ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง เราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะไป มา ห้าให้ ห้าให้ มา อ่ะ อย่าให้ฉันปีนนั่นเหรอ เอ๊ะ ต้องไปทางไหนอ่ะ อ๋อประตู ได้เลย ห้าให้ ห้าให้ <laughs> ห้าให้ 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 อ๋อผมว่าต้องตีนี่ว่ะ อย่า ไปกับผม ไปด้วยกัน ไม่น้องเห็ด น้องเห็ดหาย เฮ้ยได้แล้วไปเร็ว ห้าให้ เฮ้ยอย่ากด เขากดเราทำไม น้องเห็ด ห้าให้ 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 มาโผล่แล้วเราก็ตายตรงนี้เลย ตายเป็นพาที่วนเวียนนะตายเกิดวนเวียน ห้าให้ ไม่อย่ากด อย่ากดพี่เลยนะน้องนะ <laughs> มีสินะบอสตัวสุดท้าย ไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยโว้ย งั้นจบอย่างนี้ด้วย ทำไมต้องจบอย่างนี้ด้วย ห้าให้ เนี่ยไม่มีทางให้หนีเลยอ่ะ โอ้ยทำไมน้องเห็ดต้องทำอย่างนี้กับเรา มีร่องรอยครับว่าเขามาทางนี้ยังไงก็ต้องช่วยฮะ ไอ้บ้านั่น <coughs> ไอ้พี่ทีวี เดี๋ยว <coughs> แค่ห้าให้เอง โอ้ my god ไปไงวะเนี่ย ต้องมาทางด้านตรงข้ามครับซึ่ง ถ้าเขาเห็นเราเขาจะโดดใส่เราเลยอะ ปีนได้ปะ ต้องลองปีน เขาจะห่วงเนาะ เดินแล้วกันเดินแล้วกัน ผมว่าผมพอจะเข้าใจแล้วว่าต้องทำยังไง <laughs> อีกแล้วสินะเดี๋ยวต้องสืบจิ๋ว รู้แล้วสินะว่าจะต้องทำยังไง ใช่เป็นอะไรที่แบบแย่มากอะ ถ้าเข้าไปใกล้มันจะเป็นอะไรทำอะไรเราปะ เอ๊ะฮะ เป็นแบบที่หนึ่งฮะต้องลากขวานให้ไปใกล้ที่สุดก่อน เฮ้ย นี่บ้าเอ้ย ฟาดเลยฟาดเลย โอเคเราจะห้าให้ตรงนี้เนาะเราจะรีบกลับไป เราจะให้ <laughs> ทำไมเรียกกัน <laughs> ทำไมผมเรียกกันเรียกว่าลองว่าห้าให้วะ เอาคำนี้เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเล่นขอกินน้ำแป๊บไม่ทันได้กินน้ำเลย ทางไหนฮะ เกมนี้มันชอบเดินทางมาทางด้านขวาไม่ใช่เหรอ มันเงียบงี้ <laughs> เงียบงี้อ่ะ เดี๋ยวนะ มีอะไรปะวะ ไม่เสียงสะท้อนกันอ่ะ ห้าให้ ห้าให้ ทางขวาปะ ทางขวาจริงด้วยวะ เดินไปข้างหน้าตั้งนาน สุดท้ายอยู่ทางขวา ไป น้องเห็ด น้องเห็ดพี่มาช่วยแล้ว แต่แรกเราต้องรู้ก่อนว่าประตูไหนออกทางไหนได้บ้าง ทางนี้เหรอ เฮ้ย ชิตโธคราวนี้เจ๊แก้วจริงวะ เจ๊อะไรเล่าน้องเห็ด น้องเห็ดก็คือน้องเห็ด โอ้ ล้วงทะลุประตูเหรอ เราขึ้นไปตรงนี้ก่อนฮะ มันไม่ปล่อยอ่ะ มันไม่ปล่อยอ่ะมันไม่ปล่อยอ่ะ จะกดได้มันปล่อยมันไม่ปล่อยอ่ะ คือทางของขวามันมีแค่ทางเดียวคือตรงทางเนี้ย เราต้องผมพอจะเข้าใจละ ผมพอจะเข้าใจละ มา ขอเดือบหน่อยนึงแล้วกัน ต้องห้าให้ตรงนี้ฮะ เอาวางทำไมที่อย่างเงี้ย นี่บ้าไอ้ที่อย่างงี้วางขวานเฉย อ่ะลองดู โอเคไปต่อ part สุดท้ายเดือดๆนะฮะ อะไรก็ได้ฮะ แต่เราจะไม่ฆ่าน้องเห็ดนะ ห้าให้ <coughs> เรียกน้องเห็ดด้วยกันพูดว่าห้าให้ เกมนี้เดินทางทางด้านขวาไป ฮึบ พา สุดท้ายสินะ ฮึบ เอาละ คราวนี้ขวานไปอยู่ตรงนู้นเหรอ แล้วถ้าเกิดเราเรียกตรงนี้ล่ะ แล้วก็เข้าไปในนี้ กระโดด ไม่ทัน ยังไงดี หรือว่าต้องเรียก2ทีนะขวานน่าจะไม่ต้องขยับแล้วล่ะเรียกตรงนี้1ทีแล้วก็วิ่งขึ้นไปถ้ากระโดดไม่ทันเราก็ต้องเข้าอีกประตูนึงไปเรียกตรงนั้นก่อน ลองดู เฮ้ย ได้แล้วฮะผมรู้แล้วใช่จริงด้วย ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย ไป ขึ้นดี เอาทีอย่างนี้ระวัง เฮ้ย โดนมือ โอเคโอเค น้องเห็ด อย่าทำอย่างนี้ โอ้ย ผมว่าผมเข้าใจแล้วแหละว่าต้องทำยังไงบ้างเชี่ยมันต้องทำ4จังหวะว่ะ คือจังหวะสุดท้ายมันคือจังหวะเดียวเว้ยแต่เราต้องทำทั้งหมด4จังหวะ เราต้องแบบ เข้านี่ แล้วเข้านี่ แล้วก็เข้านี่ แล้วก็เข้าตรงนี้ เหมือนกับพอจะเข้าใจอะไรนิดหน่อย ผมเข้าใจละ มันคือวิธีที่เร็วที่สุดครับ ไงล่ะ โอเค ทีนี้อ่ะเราจะทั้งอย่างนี้ฮะเราต้องเรียกตรงนี้เสร็จแล้วก็เรียกตรงนู้นแล้วก็วิ่งเข้าตรงนู้น เอาไม่ใช่อย่างนี้ เอาใหม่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  ได้แล้ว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 เอาใหม่ อ่ะ ได้แล้ว โอ้ my god สุดท้ายแล้วใช่ไหม น้องเห็ด น้องเห็ดออกมา ออกมา น้องเห็ดยอมเถอะ เฮ้อ ฮะไป เมื่อกี้เราเดินไปเฉยๆมันมาแล้วไม่ใช่มันสิน้องขอตบน้องขอเคาะหัวแล้วใช่ปะ เราต้องอย่างนี้ ไม่นะ กลายเป็นว่ากล่องดนตรีระเบิดเหรอ เดี๋ยวนะ อีกทีเหรอ อีกทีใช่ไหม อีกที ไป น้องเห็ด น้องเห็ด น้องเห็ดมานี่แล้วอะไรอ่ะ อิว เหี้ยอะไรเนี่ย ยิ่งไม่ถนัดเวลาวิ่งหนีอยู่ด้วย น้องเห็ดจับมือหน่อย เหี้ยอะไรเนี่ยว้าว หนีแล้ว หนี อย่า ไป มันคงไม่ตกให้เราใช่ไหม ช่วยด้วยน้องเห็ด ช่วยพี่กล่องด้วย ไปอย่าปล่อย ไม่ ทำไมล่ะ เอ๊ะ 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 งงไปหมดแล้วทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย พี่กล่องของเรา ไปข้างหน้า ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปทางไหนไปข้างหน้าก่อน ขวาร้ายซ้ายดี เฮ้ ฮ่าให้ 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 มันมีตาด้วยอ่ะ กลายเป็นว่าเราต้องอยู่ที่นี่คนเดียวงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ทำไมมันจบแบบนี้ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ สุดท้ายเราก็เป็นคนที่ช่วยน้องเห็ดของเราออกมานะฮะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ Six นะฮะ ส่วนตัวเอกเราชื่อว่าโมโน ช่วยออกมาจนได้แต่ว่าก็ไม่ได้ไปด้วยกัน เฮ้โตด้วยเหรอ วางจอยละ เหมือนกับ คนที่ช่วยเราออกมานะฮะ เหมือนกับว่าตอนแรกเราเจอใช่ไหมล่ะ เราก็เลยหนีมาด้วยกันใช่ไหม ที่อย่างนี้ แต่ปรากฏว่า สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างนี้ ประมาณนี้หรือเปล่า ก็ยังติดอยู่ที่เดิมแบบนี้ อย่าบอกนะว่าคนที่เป็นคนใส่หมวกคนนั้นก็คือ พี่ทีวี ไม่นะ เป็นพี่ทีวีคนถัดไป เหมือนกับว่าเราติดอยู่ในที่ ติดอยู่ในหอส่งสัญญาณเนี่ยฮะ เป็นห้องทีวีไปตลอดนั่นเอง บอกเลยว่าน้องเห็ดเรานี่ตัวแสบจริงๆ ตั้งแต่ภาคแรกก็แบบกินทุกคนละ ฆ่าทุกคน ภาคนี้ก็จัดการคนที่ช่วยไว้อีก ก็คือเราเองฮะ พี่กล่อง เป็นประตูห้องนี้เหรอ เอ๋จบแล้วใช่ไหม ภาคนี้ก็จะนานหน่อยเนาะ เพราะว่ามันจะจบแล้วก็เลยไม่อยากตัด ให้มันสุดเลยแล้วกัน จบแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง NEKOSHI นะฮะ ก็ถ้าดูแล้วสนุกก็ กดไลค์ครับ กด Subscribe ครับ แชร์ช่วยกันได้นะครับแหม ถ้าเกิดยังมีผู้ชมคอยถ้าเกิดกับมีคนดูคอยดูอยู่นะ แล้วก็ผมก็จะลงวิดีโอไปเรื่อยๆนั่นแหละ ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามนะครับ สำหรับซีรีส์ Little Nightmares นี้ก็จบไป2ภาคแล้วเนาะ เป็นอันว่า เราก็จะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ